อาจารย์ทวีครับ หนูเป็นคนที่ขายของเก่งมากนะครับ หนูจะเอาจิวเวลรี่เอาภาพของอาจารย์ทวีเนี่ยไปโพสต์ขายสามารถขายได้เลยไหมนะครับ อ่าคืออย่างนี้ฮะอ่าผมเองเนี่ยผมก็จะทำความเข้าใจให้กับหลายคนได้ทราบนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็สอนคนมามาเยอะนะครับ บอกว่าตัวเองขายดีตัวเองขายเก่งนะแล้วก็จะเอาจิวเวลรี่ไปขายนะโดยที่ตัวเองเนี่ยขาดความรู้ความเข้าใจนะไม่สามารถที่จะอธิบายให้ลูกค้าได้นะ จริงๆเนี่ยคนที่เขาซื้อเนี่ยเขาไม่ต้องการคำอธิบายอะไรเยอะหรอกนะ เขาจะถามไม่กี่คำถาม ให้มันโดนใจแล้วก็คนที่ตอบเนี่ยมีความจริงใจ แล้ว ตอบตรงๆฮะ เขาถามมาตอบตรงเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คนซื้อเพชรซื้อจิวเวลรี่เนี่ยเป็นคนที่มีความรู้มากอยู่แล้วนะฮะ สำคัญอย่างยิ่งยวดฮะ ไอ้ที่เราขายจิวเวลรี่เนี่ยมันไม่ได้ขายเพชรขายทองฮะ ไม่ใช่อย่างนั้นฮะขายเพชรขายขายจิวเวลรี่คือขายความเป็นตัวของตัวเราเอง ขายความเชื่อมั่นขายความน่าเชื่อถือ ไอ้สิ่งที่เขาถามเนี่ยเราตอบ เพราะเรารู้ ไม่ใช่ตอบเพราะเราอ่า present เก่งอะไรไม่ใช่ จิวเวลรี่มันเป็นของสวยงามมันสวยอยู่แล้ว เราตอบด้วยความจริงใจ ตอบอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเราเอง ขายความเชื่อมั่นขายความน่าเชื่อถืออันนี้คือเรื่องสำคัญหลักๆนะครับ จิวเวลรี่สวยอยู่แล้วครับสอนมือใหม่ให้ขายจิวเวลรี่ออนไลน์ครับ